ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังประมาณกว่าสิบไร่นะครับส่วนทางด้านขวามือของผมเองนะครับเป็นพื้นที่ปลูกยางพารากว่าหกสิบไร่ซึ่งปลูกภายในพื้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาซึ่ง ทางมหาวิทยาลัยเองนะครับได้นำระบบน้ำหยดเข้ามาบริหารการจัดการในการปลูกในพื้นที่ดังกล่าวนี้โดยไม่ต้องขยายพื้นที่ปลูกครับแต่กลับได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นครับ ด้วยทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินำเอามันสำปะหลังและยางพาราที่ถือได้ว่ากำลังเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่รองจากการปลูกข้าวของเกษตรกรในภาคอีสานมาทดลองปลูกในพื้นที่ห่างไกลแหล่งน้ำเพื่อช่วยเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นอาทิฝนตกผิดฤดูกาลภาวะแล้งจากฝนทิ้งช่วงและพื้นที่ขาดความชุ่มชื้นซึ่งผลจากการวิจัยของมหาวิทยาลัยพบว่าการให้ปุ๋ยละลายไปกับน้ำพร้อมๆกันทำให้ไม่ต้องเสียเวลาใส่ปุ๋ยหรือพ่นยาอีกแต่ต้องมีการตั้งอุปกรณ์จ่ายปุ๋ยเข้ากับระบบจ่ายน้ำในระบบแบบน้ำหยดไปด้วย ซึ่งจะดูเหมือนว่าจะต้องใช้ต้นทุนสูงในระยะเริ่มแรกแต่ก็มีความคุ้มค่าและส่งผลดีต่อพืชการเกษตรอย่างมากมายอย่างที่เห็นนะครับมันสำปะหลังปลูกในพื้นที่เท่าเดิมห้าไร่แต่ผลผลิตที่ออกมากลับได้เพิ่มกว่าเท่าตัว
ก็อันนี้เป็นเป็นเรื่องของการให้น้ำนะ ก็ประโยชน์ก็คือเราอยากให้เกษตรกรเนี่ยอ ลองคิดดูนะฮะการปลูกมันเนี่ยคือเราปลูกกันโดยทั่วๆไปเนี่ยผลผลิตมันก็อยู่แค่ สามสี่ ตันต่อไร่นะครับแต่ถ้าเกษตรกรรายไหนเนี่ยมีมีแหล่งน้ำผมอยากให้ลองคิดดูนะฮะเราลงทุนอีกนิดนึงนะฮะอาจจะลงทุนไร่ละสี่ถึงห้าพันบาทต่อไร่เนี่ยนะครับแต่เราสามารถเพิ่มผลผลิตเข้ามาจาก สามสี่ ตันเราอาจจะได้เป็นสิบกว่าตันนะฮะอันนี้ก็คือ
ส่วนพื้นที่ปลูกยางพาราที่ทางมหาวิทยาลัยได้ทำข้อตกลงทางวิชาการ เอ็ม โอ ยู เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และได้ทดลองปลูกในเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ไร่ การดูแลก็จะใช้วิธีใส่ปุ๋ยละลายไปกับน้ำพร้อมๆกันโดยปล่อยไปตามท่อที่เดินทิ้งไว้ตามต้นยางผลการทดลองก็ทำให้ต้นยางพารานะครับมีน้ำยางออกมามากกว่าแปลงที่ไม่มีการใช้วิธีดังกล่าวและคุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางก็มีคุณภาพที่ดี
คือถ้าพูดถึงพื้นที่ไม่ไม่ไม่เหมาะสมฮะตามสถาบันวิจัยยางเขาเขากำหนดไว้ว่าพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่มีปริมาณน้ำฝนน้อยเรามีปริมาณน้ำฝนแค่ประมาณแค่พัน มิลลิเมตรเองเพราะฉะนั้นไม่เหมาะสมสำหรับปลูกยางแต่ถ้าเกิดเราลงทุนหน่อยนึงเราติดตั้งระบบน้ำหยดเนี่ยการทำงานก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ได้ผลมีประสิทธิภาพดีกว่าครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่า ดังนั้นผลการวิจัยมากว่า สิบ ปีของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาแสดงให้เห็นว่าการบริหารการจัดการน้ำแบบระบบหยดน้ำโดยใส่ปุ๋ยละลายไปพร้อมนั้นจะช่วยให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นแต่พื้นที่เพาะปลูกเท่าเดิมทำให้มีกำไรเพิ่มสูงขึ้นแถมยังลดต้นทุนและใช้ทรัพยากรน้ำได้อย่างคุ้มค่าอีกด้วยพงพิสิทธิ์อาบสุวรรณถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
ค่ะต้อง